โอเคขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทตัวสำรองกันนะ เป็นบทบาทใหม่ของเกม supersus นะ มาตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคมแล้วมา เราไปรับ บทบาทกันเลย
Imitation of human behavior.
ในส่วนของการรับบทบาทเนี่ย
So hard.
เรา เอ่อไปรับบทบาทได้ที่กิจกรรมนะทุกคน
Show me how.
ตรง เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ มันอยู่ตรง summer นี้สดชื่นนะ แล้วก็เขียนว่า login นี่นะทุกคน นี่บทบาทตัวสำรองนะ นะตรงนี้ โอเค เรารับไปแล้ว เมื่อกี้เราไปเอา เอ่อ บัตรมาแล้ว ไปลุยกัน ไปในหมวดสิบคนนะ เห็นว่า คือมันสามารถฆ่าคนได้ แล้ว cooldown ยี่สิบห้าวิปกตินะ แต่ตัวมัน พอฆ่าคนเสร็จมันจะมีปุ่มชุบชีวิตขึ้นมานะ แต่ชุบชีวิตจะเป็น เอ ไอ นะ มันจะเป็นบอท พอชุบชีวิตมา ไม่มีสิทธิ์กดรายงานศพ แต่เขาไม่ได้เขียนนะว่าห้ามโหวต มา
Eliminate them. All.
โอ้ ตัวนี้ เราลองเลือกไอ้นั้นไปก่อนวิ่ง อาบูดาบี นี่ไงผงคุณชีพ แล้วไม่รู้ว่าเทคนิคการเล่นตัวนี้คือยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน เราเดี๋ยวเรารอไอ้นั้นก่อน อุ้ย เราฆ่าไม่ได้ อย่านะครับ อย่านะ อม เอ้า เราไม่ทันได้ฆ่า เป้าหมายครั้งนี้คือฆ่าอย่างเดียวเลย เราโดนบทออกอ่ะ บทมันบอก เดี๋ยวลองอีกตาหนึ่งทุกคน เรามาเล่นอีกตากันเถอะทุกคน
Eliminate them. All.
แต่ตานี้ผมเล่นแบบหมดสิบห้าคนนะ อุ้ยได้สีดำแล้ว ผมอยากตัดตรงนี้ก่อนมากเลย ให้ครูดาวมันครูดาว แต่ตานี้มีวางเพลิง ผมจะทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ นั่นคือเหตุผล ผมจะทำเพื่ออะไรอ่ะ ได้ เอ้า เอ้า เอ้าทำไม ฮะ คืออย่างไร สีขาวมองเห็น เอ้า ลองให้คนสีเหลือง ตอนนี้มี ไม่มีโอเค โล่สีเหลือง เอาแล้วบอดสีดำ เมื่อกี้มีคนโหวตแล้วด้วยที่กากีโบยเราทุกคน เราต้องจัดการตรงหัวก่อนนะ เราว่าเราจะมา เพื่อ ให้เป็นพันธมิตรมากกว่าอุ้ย สีส้มวางเพลิง โอ้โห ทุกคนเราโดน นักวางเพลิง กินเขาให้ มีศพไหมบนแผนที่ไม่มี โอ้โอ โอ้โอ โอ้ ทุกคน คือมัน โหดร้ายมาก มาไล่ฆ่าคนกัน มันมาก โอ้โอ้ คูลดาวไวด้วยนะคืนชีพอะทุกคนเรารู้สึกว่ามันคูลดาวไวมาก แล้วมาแก้กันตรงนี้กันเถอะเพื่อน โอ๊ย อ้าวนักฆ่าการเวลาหยุดเวลา โอ้ตายหมดแล้ว หัวเราะ <coughs> จนขำไม่แห้งอ่ะทุกคน มา ใคร เอ็ม วี พี เรา เอ็ม วี พี เขาเปลี่ยนเป็นหน้าชัยชนะแบบนี้นะ
Expansion. Invasion. Occupation.
ตัวสำรอง
พี่ bemr ดิ
เราได้ไป เก้าจุดสี่ น้ำเงินไปได้ไป แปดจุดศูนย์ ฟ้าได้ไป แปดจุดแปด นะ โอเค เราไปเอาอีกรอบกันเถอะ กับบทบาทนี้
Eliminate them all.
ทุกคนว่าตานี้ ตานี้จะเล่นได้ราบรื่นเหมือนตาที่แล้วไหม ผมว่าน่าจะได้นะ แล้วช่วงนี้ supersus เขาอัปเดตหลายอย่างมาก ทุกคนมา login กันเยอะๆนะครับ โอเค
มาแล้ว
ตานี้มีไคจูกับจอมตะกละด้วยนะทุกคน มีผู้คุมวิญญาณเพื่อฝั่งเราด้วย โอเค อ้าว เพื่อนตัดออกซิเจน ออกซิเจน เพื่อนตัดออกซิเจนนะ ตัดออกซิเจน อ๋อ เพื่อนเสร็จแล้ว โอเคนะทุกคน เฮ้ย มีไคจู ไคจูอย่าทำลายล้างพวกเรา พวกเราเสียใจ โอเค ไคจูหายไปแล้ว เน็ตผมแอบช้านิดนึงผมก็เลยกลัว เอ้า ทั่วแฝงตาย เมื่อกี้สีน้ำตาลเป็นไว้แจ็คเดาตายไป เดมบอกว่าเป็นแฮกเกอร์ ซึ่งมันไม่จริงเลย เราขอให้เขียวเข้มเนี่ย เป็นผู้คุมวิญญาณ จะได้กลับชาติมาเกิดได้ แล้วก็สี สีเอาสีหายตัวแล้ว สีนั้นอะ สีชมพูบอกให้โหวตน้ำตาล แล้วน้ำตาลก็ตายนะ เพราะว่าเดาเอง หรือว่าโดนเดาก็ไม่รู้ เมื่อกี้ เออ มีคนโหวตเราสี่คน เขาบอกว่าให้โหวตสีน้ำตาล ไม่ใช่พุทราแดงอ่ะทุกคน แล้วทำไมเขามองสีกันผิดอย่างนั้นน่ะ เมื่อกี้เขาตบโหวตกัน ขอโทษที่อัดนะ ขอโทษที่ไม่ได้อัด เมื่อกี้เขาตบโหวตกัน แล้วก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ผมฆ่าสีดำไป แล้วก็คืนชีพมาแล้ว ทำ quest ทำ quest ทำ quest ด้านขวาเรารู้สึกว่าเป็นด้านด้านที่เหมาะแก่การ นั่นแหละ ต้องสูงมาก โอเค อ้าว สีน้ำเงินตายเมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็ฆ่าสีซากุระไป เท่ากับว่าตอนนี้มันมี เราฆ่าอีกหนึ่งก็ เยอะกว่าแล้วไหม เอาสีส้มไปเลยครับ สีส้มเป็นคนฆ่าครับ เอาสีส้มไป สีส้มน่าจะเป็นคนฆ่า เอาส้มไปครับ เอาส้มไป ส้ม สีส้มด้วยเราอ่ะ และผลการโหวตก็ได้ มาถึงแล้ว หุยเสมอ หุย เราฆ่าสีส้มก็ตัดตัวไปได้หนึ่งตัวแล้วแต่ ไม่รู้อะทุกคน <laughs> โอเค ศูนย์สามเถอะ จะไล่ สีส้มไล่เราทุกคน ส้มไล่เรา อืดโอเค สีส้มไล่เราช่วยด้วย สีส้มไล่เรา ช่วยด้วย สนุกมากเลย เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะทุกคน คือเดินหนีบอทเนี่ย เดินหนีบอท โอ้ อุ๊ย เออ มีคนเมื่อกี้เราเห็นว่ามีคนตรงกล้องห้องวงจรปิดนะทุกคน อ้าว ไม่นะ โอ้ โอ๊ย เมื่อกี้เจอ เมื่อกี้เจอคนตรงนี้ด้วย เออ นี่ไงห้องกล้องเนี่ย ห้องกล้อง เอ้า ห้องกล้องทำไมอย่างนี้ โอเค ที่อำเภอใจ มีคนไหนฆ่าอีกไหมเอ่ย ว้าฮ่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 า
Expansion. Invasion. Occupation.
โอเค สำหรับ วันนี้ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณขอบคุณค่ะ